สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy dot com ครับคุณผู้ชมครับเป็นเว็บไซต์ที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับ อาร์ ซี นะฮะวันนี้มาพบกันก็จะมีสินค้าเด็ดๆมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เป็นโดรนคุณภาพสูงนะครับราคาสุดประหยัดนะครับคุณผู้ชมครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็น C-Fly เอส อี นะฮะตัวนี้เป็นรุ่นที่พัฒนาแล้วก็อัปเกรดจากตัว C-Fly Mini สาม ขึ้นมานะครับเป็นโดรนที่มีกำลังสูงกว่าและสมรรถนะนั้นสูงกว่านะฮะคุณผู้ชมตัวนี้มาพร้อมกับกล้องขนาด สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะซึ่งของ C-Fly Mini สาม จะเป็น แปด ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมกับมีระบบล็อกการบินด้วยดาวเทียมนะครับบินกลับเองเมื่อแบตเตอรี่อ่อนมีระบบบินรอบวัตถุอีกด้วยนะครับใต้เครื่องนะครับจะมาด้วยระบบอัลตราโซนิกนะครับคุณผู้ชมครับเป็นคลื่นสั้นนะฮะที่สามารถวิเคราะห์พื้นได้นะครับวิเคราะห์พื้นสูงต่ำได้นะฮะทำให้การขึ้นลงนั้นแม่นยำแล้วก็นุ่มนวลกว่าเดิมมากนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบเป็นกล้องที่มี gimbal สาม gimbal สามแกนนะฮะให้ภาพที่นุ่มนวลมากนะครับคุณผู้ชม รีโมทนะฮะก็จะมาพร้อมกับ กำลังส่งที่สูงนะสามารถบินได้ถึงสามกิโลเมตรนะครับมีแท่นชาร์จนะครับแล้วก็มีคู่มือนะฮะมาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมที่อยากจะได้โดรนนะเพื่อการท่องเที่ยวนะครับถ่ายภาพทางอากาศแล้วก็ทำภารกิจต่างๆตัวนี้ก็เหมาะเป็นอย่างมากครับภายในคู่มือนะฮะก็จะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้รีโมทนะครับปุ่มซ้ายปุ่มขวาอะไรเงี้ยฮะทำงานยังไงก็จะมีแจ้งไว้ที่รีโมทเลยคุณผู้ชมที่ไม่เคยบินนะฮะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับไม่ยากเลยนะฮะดูข้อมูลคร่าวๆตัวนั้นเองนะฮะแล้วก็ภายในก็จะมีแอปพลิเคชันสำหรับให้โหลดกันด้วยนะครับโหลดง่ายๆนะครับเพียงหนึ่งนาทีก็โหลดได้แล้วก็มีสายเคเบิลนะครับมามาทั้งหมดสามเส้นด้วยกันสามเส้นนี้คือจะใช้กับโทรศัพท์ทั้ง Android และ iOS ทุกรุ่นเลยนะฮะแบตเตอรี่จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับการบินจะได้ถึงยี่สิบเจ็ดนาทีนะตัวนี้จะอัปเกรดจากตัว Mini C-Fly สามนะฮะจะบินได้นานขึ้นกว่าเดิมนะฮะและไกลขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ การใส่การติดตั้งมือถือนะครับก็จะเป็นตามภาพนะเสียบสายเคเบิลเข้าไปคุณผู้ชมก็เลือกสายเคเบิลที่มันสามารถเข้ากับตัวของมือถือของท่านได้ของคุณผู้ชมได้นะครับซึ่งก็ใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะฮะสามเส้นนี้ นะฮะตัวนี้จะเป็นเคเบิลเนี่ยจะไม่ได้เป็น Wi-Fi เหมือนโดรนตุกตัวถูกๆนะฮะสามารถส่งภาพจากตัวโดรนโดยโดยตรงนะทำให้ภาพนั้นส่งได้ไกลมากถึงสามกิโลตัวนี้มีช่องเสียบ memory นะฮะ เอส ดี card ด้วยนะฮะก็ใส่ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกภาพจาก memory นะครับจะชัดมากแล้วก็เต็มเฟรมกว่าในมือถือนะฮะส่วนในมือถือเนี่ยก็จะบันทึกภาพไปพร้อมกับในเมมนะฮะ เปิดรีโมทนะครับแล้วก็เปิดโดรนนะฮะ ไฟตรงนี้นะจะเป็นสีม่วงนะครับผู้ชมครับรอให้โดรนนั้นเชื่อมต่อดาวเทียมนะครับการเชื่อมต่อดาวเทียมไฟจะเป็นสีเขียวนะครับตอนนี้รอนะฮะคุณผู้ชมครับ เรามาที่แอปนะครับ แอปของ C-Fly Go นี่ก็คือแอปที่เราโหลดจากในคู่มือนะเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะรอให้เป็นสีเขียวนะฮะ นี่ฮะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วนะครับ แล้วมาที่แอป C-Fly Go นะครับ
Altitude mode.
นี่ฮะเป็นภาพที่มาจากตัวของโดรนนะครับ โอเคพร้อมนะครับ
G P S is not position.
รุ่นนี้ปรับกล้องได้ละเอียดนะครับคุณผู้ชมครับปรับได้ถึงเก้าสิบองศานะครับ นี่ฮะ บินได้เลยนิ่งๆนะคุณผู้ชมครับถึงแม้จะมีลมนะครับจะล็อกตำแหน่งด้วยดาวเทียมนะ ทำการบันทึกภาพนะฮะที่ตัว ของ ตัวโดรนด้วยนะครับจะลองบินไกลๆกันดูนะ โอ้โหครับคุณผู้ชมครับภาพมุมสูงนี่สวยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับกับชายหาดชายทะเลแห่งแห่งหนึ่งฮะวิวนี่สวยมากนะครับภาพคมชัดมากนะครับคุณผู้ชมครับระยะการบินก็จะได้ถึงสามกิโลเมตรแล้วก็สามารถทำเพดานสูงได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ห้าร้อยเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ ภาพนี่สวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับมีรายละเอียดสูงถึงสิบหกล้านพิกเซลนะครับ หน้าจอนะครับจะรายงานสถานะการบินนะฮะความเร็วความสูงของการบินมาอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถวิเคราะห์การบินแล้วก็ตำแหน่งของโดรนที่อยู่ในระยะการบินที่คุณผู้ชมได้บินอีกด้วย ปรับกล้องได้ถึงเก้าสิบองศานะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ของ Sony นะครับกล้องเลนส์ Sony ครับ ซีมอส ของ Sony นะครับให้ภาพเนี่ย ชัดสะใจจริงๆนะฮะแล้วก็มีระบบ เอ ไอ นะฮะที่ปรับแสงและสีโดยอัตโนมัตินะครับเวลาแสงจ้าหรือแสงทึบเนี่ย สามารถจะวิเคราะห์แล้วก็ปรับภาพได้โดยอัตโนมัตินะครับสามารถใช้งานของภาพได้อย่างเต็มศักยภาพนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับการถ่ายภาพทางอากาศนะครับ ท่องเที่ยวนะงานถ่ายภาพต่างๆเนี่ยก็จะเหมาะสมเป็นอย่างมากนะครับ กล้องนี้สวยนะ ตัวนี้ความเร็วลมสามารถที่จะปะทะลมได้ถึงห้าสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะก็เรียกว่าลมทะเลนะลมพื้นถิ่นเนี่ยได้อย่างสบายๆนะครับ แล้วก็ยังมีโปรแกรมพิเศษนะฮะที่ติดมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบินติดตามตัวนะครับบินรอบตัวนะฮะหรือบินออกจากตัวตัวนี้ก็ใช้งานได้ผลดีสุดๆเลยนะคุณผู้ชมครับ น่าเล่นจริงครับคุณผู้ชมครับภาพสดใสอย่างนี้นะฮะในราคาแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ย ถือว่าคุ้มที่สุดแล้วนะฮะทนทานนะฮะระบบระบายความร้อนของเครื่องก็ทำงานได้ดีมากๆนะฮะคุณผู้ชม ทีนี้ได้เวลากดกลับนะคุณผู้ชมครับก็เป็นปุ่ม H นะฮะตัวนี้เราจะทำการ back to home นะครับกรณีที่
พี่กลับไปฟ้องแม่นะถ้าโมเล่นน้ำอ่ะ
เราต้องการกดกลับนะครับนี่ฮะโดรนก็จะกลับเองนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่ขณะที่กลับเนี่ยจะมีเสียงร้องตึ๊ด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 นะฮะ ทำงานได้ผลดีสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่อยากจะได้เจ้า C-Fly เอส อี นะฮะตัวนี้ตัวโปรนะฮะติดต่อกับเว็บไซต์ของเราเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ของทางร้านนะครับวันนี้ต้องจากกันไปก่อนกับ C-Fly ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ